สวัสดีครับเพื่อนๆสำหรับคลิปนี้จะพามาชมภายใน ห้องคลัตช์ ยามาฮ่า เฟรส นะครับ ภายในห้องคลัตช์ ยามาฮ่า เฟรส มีอะไรบ้างเดี๋ยวเพื่อนๆตามมาชมนะครับ อันดับแรกที่เราจะถอดออกมาก็เป็น แกนสตาร์ทนะครับ แกนสตาร์ทของรุ่นนี้จะอยู่ภายนอกนะครับจะไม่ได้ฝังอยู่ภายในแข้งกลางเหมือน รุ่นอื่นๆนะครับ คือง่ายง่ายต่อการแก้ไขนะครับถ้าเจอรุ่นนี้ สามารถถอดออกมาได้เลยนะครับ ชุดแกนสตาร์ทจะอยู่ภายนอก ซึ่งเวลาผ่าเปลี่ยนสปริงแกนสตาร์ทหรือเปลี่ยน แกนสตาร์ทหรือสปริงขาสตาร์ทนี่ก็จะทำได้ง่ายกว่ารุ่นอื่นๆนะครับ ถัดมาผมได้คลายน็อตมาแล้วนะครับ จะเป็นชุดคลัตช์ประกอบด้วย น็อตสี่ตัวนะครับสี่ชุดหนึ่ง สอง สาม สี่ ถอดมาเราจะเจอน็อตแบบนี้นะครับ ตามมาด้วยสปริงนะครับ จะมีทั้งหมดสี่ชุดด้วยกัน เหมือนกันครับ น็อตแล้วก็สปริง สำหรับเพื่อนๆท่านใดที่ เคยเห็นแล้วก็ดูอีกก็ได้ครับ แต่ถ้าเพื่อนๆท่านใดที่ไม่เคยเห็นก็ถือว่าเป็นการศึกษาแล้วกันนะครับ เป็นน็อตแล้วก็สปริง พอถอดน็อตกับสปริงออกแล้วเราเราจะสามารถชัก เรือนคลัตช์ตัวนอกออกมาได้ครับ ถอดมาก็ไม่มีอะไรมากครับ เราจะ ในนี้จะมีแหวนพอออก พอไม่ออกครับ มีแหวนครับอันนี้รถเดิมๆยังไม่ผ่านการรื้อครับรื้อที่นี่ที่แรกที่เดียว นี่ก็คือ เรือนคลัตช์ตัวนอกนะครับ ถัดมาจะเป็นตัว กดคลัตช์นะครับ ดึงออกมาได้เลยนะครับ จะอยู่ลักษณะนี้ครับดึงออกมาได้เลย ส่วนประกอบภายในก็ มีดังนี้ครับ มีแหวนตัวหนึ่ง แล้วก็ลูกปืนเม็ด หรือว่าเรียกว่าลูกปืนเข็มนั่นแหละครับ ตรงกลางครับลูกปืนตัวนี้ แล้วก็ตามด้วยแหวนอีกตัวหนึ่ง แล้วก็ตามด้วยแกนกด คลัตช์นะครับ ถัดมาเราจะรื้อคลัตช์ออกมานะครับ รื้อมาทีละแผ่นนะครับ ด้านบนจะเป็นแผ่นคลัตช์ ตามมาด้วยจะเป็นแผ่นเหล็ก แล้วก็แผ่นคลัตช์ แผ่นเหล็ก แผ่นคลัตช์ รุ่นนี้จะมีคลัตช์ทั้งหมดห้าแผ่นนะครับ ซึ่งเยอะพอสมควร ชิ้นนี้จะเป็นชิ้น ชิ้นนี้จะเป็นชิ้นที่สำคัญที่สุดนะครับ แผ่นเหล็กชิ้นนี้นะครับ มันจะประกอบด้วยสปริง สามชุดนะครับ ห้ามหายนะครับ สุดท้ายก็เป็นแผ่นคลัตช์ น็อตล็อกมันจะเป็นน็อตเบอร์สิบเก้านะครับ อันนี้ผมคลายไว้แล้วก็คลายออกได้เลย ภายในจะพบแหวน สองตัวนะครับ แบบนี้นะครับ ดึงออกมาได้เลยนะครับ ดึงออกมาเพื่อสังเกตนะ มันจะมีแหวนอีกตัวหนึ่งอยู่ตรงชุดนี้ ซึ่งมี ห้ามหายเด็ดขาดครับ แหวนตัวนี้สำคัญ ไม่แพ้กันครับ เราก็สามารถดึงออกมาได้เลยครับ ออก เนี่ย ถัดมาเราจะถอดคัดคัดหน้าครับ คัดใต้ก็จะมีแหวนอยู่ตัวนึงเหมือนกันครับ ตัวนี้เราสามารถดึงออกมาได้เลยนะครับ แต่ต้องระวังนิดนึงครับชุดนี้มันจะมีลูกปืนสตาร์ทอยู่ภายใน ต้องประคองสองมือในการดึงออกมานะครับ เดี๋ยวสักครู่นะครับ